เมนูห้าดาว วันนี้เป็นอะไรนะคะยำหมูกรอบใช่ไหมยำหมูกรอบหมูหันใช่ไหมอร่อยไหมจ๊ะ อร่อยมากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจแวะเวียนไปที่ร้านนิพาหมูหัน แล้วก็ร้านอื่นๆได้ด้วยพรุ่งนี้พี่กี้มาประมาณบ่ายโมงอ้าวแล้วใครที่เป็นแฟนๆไรอันมั่งอ่ะ อุ๊ย อ๋อเอายกมือ ตาไม่ดีอยากได้ยินเสียงอยากได้ยินเสียงอ้าวใครเป็นแฟนๆไรอันบ้างคะ เอ้ยพี่ๆทำกับข้าวอยู่วางตะหลิวอะไรก่อนกรีดได้กรีดได้ไม่ว่ากัน นะแล้วก็มีน้องฟอร์มมาด้วยอ้าวใครเป็นแฟนๆทั้งคู่เลยทั้งไรอันและฟอร์มมีไหม พรุ่งนี้ห้ามเสียงแห้งนะ พรุ่งนี้ห้ามเสียงแห้งนะพรุ่งนี้จิบน้ำผึ้งมะนาวกันมาเลยนะคะเตรียมเสียงกรี๊ดนะคะแล้วก็ยังมีน้องๆสาวงามมากความสามารถจากรายการ The Girl มงลงไมมาด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นสาวสวยหุ่นดีขายาวสามเมตรอันนั้นยาวไปยาวไป <laughs> ก็เป็นน้องๆที่มาร่วมแข่งขันในรายการ The Girl มงลงไมนะคะมีน้องดารันมานิต้าและน้องนิชามานะคะยังไงพรุ่งนี้แล้วแวะเวียนกันเข้ามาบนเวทีกิจกรรมนี้ก็มีกิจกรรมตลอดทั้งวันนะคะรวมถึงงานยังไม่จบวันนี้ยังมีอู้ร้านรวงต่างๆเนี่ยเปิดจำหน่ายนะรอทุกท่านอยู่ถึงจนห้างปิดเลยวันนี้ห้างปิดสี่ทุ่มนะคะ อยู่กันไปยาวๆหรือถ้าเกิดบางร้านแบบอุ้ยวันนี้ของไม่พอจริงๆหมดจริงๆก็สั่งจองกันเอาไว้ได้พรุ่งนี้ก็มาได้อีกหรือจะมายาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบสิงหาคมได้เลยนะคะกับปัญญาห้าดาวอีทแฟร์ช่วงนี้ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะและตะซอยอร่อยคุ้มค่าน้ำผลไม้มาลีกาแฟแคทเธอรีนไม่เติมน้ำตาลหอมอร่อยได้ทุกคน ยังไม่หมดจ้ะ น้ำปลาร้าแม่เหรียญน้ำกระเทียมดองแม่เหรียญอร่อยติดเหรียญแซ่บนัวทุกจานแม่เหรียญสิคะไอศครีม